Let it, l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 et it bang, bang.
อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราสองคนกับรายการ
เฟาะกีตอ บอมอจีวอ
ผมนายกิติพัฒน์ ทุติยสาร พยาบาลวิชาชีพชำนาญการโรงพยาบาลหนองจิก
Saya Aisyah Cik Ye, นักจิตวิทยา atau บมจีว Hari ni kita dua orang nak mari kecek masalah jaga kesihatan jiwa ด้วยหลัก3ส2ข Masa sekarang ni orang rumah kita banyak nyakit jiwa. Sebab gapo tu kita mari tengok.
ที่ผ่านมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันมีโรคระบาดที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ จนถึงแม้กระทั่งปัจจุบันก็ยังคงมีโรคระบาดเหล่านั้นยังคงอยู่ไม่ได้หายไปไหน รวมทั้งโรคอุบัติใหม่อุบัติซ้ำที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ส่งผลกระทบต่อการปรับตัวการใช้ชีวิตประจำวัน คนที่สามารถปรับตัวได้ก็สามารถที่จะใช้ชีวิตต่อไปได้ ส่วนคนที่ไม่สามารถปรับตัวได้ก็จะเกิดปัญหาตามมา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางกาย ปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนะครับ
Hok bek bomo cuk royak saat ni tu ialah dah. Kita boleh jadi penyakit jiwa belaka. Ikut nak budak, nak orang tua, nak run mana pun penyakit ni kita kena bakat-bakat jaga. Jaga bekno, fati bekno, kita mari tengok lak 3ส2ข Lepas tu kita mari tengok สที่1 gapo.
สอที่หนึ่งสอดส่องมองหา
Bakat-bakat fati, bakat-bakat tengok.
สอที่หนึ่งสอดส่องมองหา เราสามารถสังเกตจากคนใกล้ชิดของเราได้ก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะครับ เช่น ลูกของเรา พ่อแม่ หรือเพื่อนของเราคนใกล้ชิดว่าเขามีพฤติกรรมหรือมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปจากปกติ นั่นแหละครับ คือการสอดส่องมองหามองให้เห็นปัญหาของเขา
Hok bek bomo cuk royak tu, sabit itulah kita kena mek fati, mek doli. Orang tepi-tepi kita, keluarga kita, adik-adik kakak kita, tengok kata keduduk peyo ni tukar tak dengan dulu. Kalau tukar dulu ni yo nampak สดใสร่าเริง nampak segar molek. Tapi lo ni duduk dalam bilik somo ataupun demam 2-3 hari dah duk sia lagi. Ha, hak ni lah kita kena tengok-tengok nah, jadi mata, jadi telinga. So yang dua,
สอที่สองใส่ใจรับฟัง
dengar dengan hati.
สอที่สองใส่ใจรับฟัง ใส่ใจรับฟังคือการฟังอย่างตั้งใจด้วยความห่วงใยที่เรามีให้กับเขา เพื่อให้เขากล้าที่จะพูด กล้าที่จะเล่า กล้าที่จะบอกสิ่งที่อยู่ในใจของเขาออกมา
Dengar dengan hati. Dengar wi orang hak kecek dengan kita ni, wasa nak royak, wasa nak tupik lah benar hak duk dalam dia, wasa segar kecek dengan kita, wasa segar. Dengar dengan hati ni, kita nak dapat suara yang kuat sekali dalam hati dia.
สอ yang tiga.
สอที่ 3 ส่งต่อเชื่อมโยง
Hantar mari hospital.
สอที่ 3 ส่งต่อเชื่อมโยง คือการแนะนำให้กับเขาเข้ามาสู่ระบบบริการ หรือมาพบกับผู้เชี่ยวชาญในด้านต่างๆ ที่เขาประสบพบเจออยู่นะครับ
Yang tiga, sapa kepada yo, hantar yo mari ke hospital untuk jumpa bomo ubak segala penyakit hak dia jadi. ขอ satu.
ข้อที่ 1 ให้ข้อมูล
Sapa cara-cara hak kena, hak baik video.
ข้อที่ 1 ให้ข้อมูล ให้ข้อมูลที่ถูกต้องเพื่อให้เขาใช้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล หรือเข้าไปพบผู้เชี่ยวชาญ การให้ข้อมูลที่ถูกต้องทำให้เขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้นที่จะมารับบริการนะครับ
ขอ yang satu, sapakan jalan yang kena, yang ada faedah kepada dia. ขอ yang dua.
ข้อที่ 2 ช่วยให้เข้าถึงบริการ
Pisah dia masuk sapa hospital.
ข้อที่ 2 ช่วยให้เข้าถึงบริการ เป็นการช่วยให้เขาเข้าถึงบริการที่ถูกต้องอย่างรวดเร็ว
ขอ yang dua ni, hak semua hak wayak mari saat ni ni, kita pisah dengan banyak-banyak, dengan cepat-cepat, video tu boleh masuk hospital.
เห็นไหมครับน้องซะ3 ส2 ขอที่เราคุยกันในวันนี้ ไม่มีอะไรที่ยากเลย ถ้าเราช่วยกันสอดส่อง ช่วยกันมองหา ช่วยกันใส่ใจรับฟัง ช่วยให้ครอบครัวของเรา ช่วยให้ชุมชนของเรา และช่วยให้พื้นที่ที่เราอาศัยอยู่น่าอยู่ยิ่งขึ้น ด้วยคนเรามีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี โดยใช้หลัก 3 ส
โดยใช้หลัก 3 ส 2 ข
2 ข.